สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องเล่นใหญ่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปแรกของทางช่องเลยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม อ่ะวันนี้เรามาพบกับของเล่นชิ้นแรกนะครับผม ในปี สองพันสิบเก้า เลยแล้วก็เป็นชิ้นแรกเป็นคลิปแรกของช่องด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็น Berserker Rex นะครับถ้าเราดูกันจากภาพยนตร์ก็ I-Rex นั่นแหละครับหรือ Indominus Rex แต่ทางค่ายอันนี้จะเป็นค่าย อ่านว่าอะไร Nanmu เห็นทางช่องอื่นเรียกว่า Nanmu Nanmu นะครับ ก็น่าจะอ่านว่าอย่างนี้นะ เป็นค่าย Nanmu นะครับอาจจะไม่ได้ลิขสิทธิ์จาก Jurassic World โดยตรงนะครับก็เลยต้องใช้ชื่อเพื่อเลี่ยงลิขสิทธิ์เป็น Berserker Rex นะครับผม ทีนี้ก็เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยครับเมื่อเช้านี้เอง ผมจะ แกะให้ชมเลยนะครับยังไม่ได้แกะเลยเพิ่งได้มา จะมาแกะ พร้อมกับคุณผู้ชมนี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นซองพลาสติกครับให้มาก็จะมีคำเตือนอะไร ไม่ต้องสนใจครับ ซองพลาสติกนี่ก็จะเป็นกล่องนะครับ กล่องสีขาวสวยงาม อารมณ์เหมือน ถ้าเป็นประเทศจีนก็พวกศิลปะจีนนะครับพวกดออิ่งพวกหมึกจีนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะอารมณ์เดียวกันเลยนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็แสดงให้เห็นว่าเอกลักษณ์จากจีนเลยทางค่าย ภูมิใจนำเสนอเลย นี่ครับอันนี้เป็นกล่องด้านหลังนะครับนี่เป็นภาษาจีน นี่ Nanmu is hard to share นี่นี่อันนี้ก็จะมีบาร์โค้ดมีอะไรนี่นี่คำเตือนต่างๆนะครับผม กล่องสีขาวนะครับชอบมาก และดูมินิมอลดีนะครับ ไม่เยอะเกินไป นี่ด้านบนแล้วก็อันนี้ด้านล่าง โอเคเราจะมาเปิดกล่องกันเลยนะครับ มีกล่องกล่องเขาไม่ได้ติดเทปอะไรมานะนี่ ปกติถ้าเป็นค่ายอเมริกาก็จะมีสกอตเทปใสนะครับปิดมาไว้นะครับ ถ้าค่ายอเมริกาก็ส่วนมากก็จะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีแกะกล่องนะครับไม่ให้กล่องเสียนะครับ นี่นี่นี่ ปกติทางค่ายอเมริกามันจะมีสกอตเทปใสครับนะฮะเราก็ใช้คัตเตอร์ตัดแต่นี้มันไม่มีก็ไม่ต้องสมมติว่าแปะตรงนี้ครับเราก็จะ กรีดปุ๊บข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ กรีดปุ๊บนะครับแล้วก็ต้องมีไม้บรรทัดนะครับ เพื่อไม่ให้กล่องเสีย ไม้บรรทัดเสียบเข้าไปด้านข้างนะครับ นี่นะฮะ เสียบไปด้านข้างแล้วก็ เอานอนดีกว่า เสียบไปด้านข้างให้มัน ทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ก็ขึ้นมาตรงปลายตรงช่วงที่เปิดดันไม้บรรทัดขึ้นมา ก็ ดันทั้งสองข้างจะไม้บรรทัดสองข้างดันออกมานี่ก็จะเปิดได้ง่ายได้ กล่องไม่เสียด้วย ถ้าเกิดปกติทั่วไปสมัยก่อนผมก็จะใช้นิ้วเปิดตรงนี้เลยแล้วกล่องมันจะตรงนี้มันจะเป็นบุบเป็นรอยนิ้วเลยฮะแต่นี้ถ้าเราใช้ไม้บรรทัดปุ๊บมันก็จะไม่มีรอย โอเคครับ มาเปิดพร้อมกันเลย ด้านในก็จะมีโฟม อัดโฟมมานะครับอืม อืม นี่มีอันนี้มาให้ด้วย เป็นการ์ดนะครับไม่รู้อ่านว่าอะไรภาษาจีน แต่รูป artwork สวยดีนะครับสวยมากผมชอบมาก เป็นขาวดำ เดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องกัน กล่องกระดาษ ก็ ก็แข็งอยู่นะครับแต่ว่าแข็งไม่มากนะ มันจะบางๆแต่มันก็ยังมีความแข็งอยู่นะ โอเคกล่องเสร็จ เรามาดูตัวกันดีกว่า หันข้างเลยดีกว่า ชืบ โฟมดำนะครับก็จะมีดำเอาไว้ ได้ดูตัว ตัวนี้พิเศษครับเขาจะแถม คน มาให้หนึ่งตัวครับเป็นตาลุงใส่หมวก ถ้าเลี่ยงลิขสิทธิ์ครับก็จะบอกว่าตาลุงใส่หมวกแต่ถ้าเกิดดูในหนังจริงๆก็จะอยู่ในไตรภาค Jurassic Park ครับก็คือ ลุงจอห์นแฮมมอนด์นั่นแหละนี่อันนี้เป็นตัวแถมมาให้ครับ เฮ้ยดูรายละเอียดหน่อย เดี๋ยวลองซูมจอห์นแฮมมอนด์กัน ไม่โฟกัสโฟกัสแล้ว เฮ้ย ทำมาได้ดีนะเนี่ย สวยเลยครับถือว่าสวยจอห์นแฮมมอนด์ ดูไปดูมาก็เหมือนในตัวตาลุงในเรื่อง Toy Story เหมือนกัน <laughs> ชื่ออะไรจำไม่ได้เหมือนกันที่เป็นนักขุดทองฮะ ที่มันถือ ที่มันหักหลังพวกวูดดี้ตอนหลัง แต่เขาก็คือจอห์นแฮมมอนด์นั่นแหละ สวยครับสวย สเกลหนึ่งลืมบอกไปครับอันนี้จะเป็นสเกลหนึ่งต่อสามห้านะครับ หนึ่งต่อสามห้าย่อส่วนลงมา โอเคครับแต่ไม้เท้างอไปหน่อย โอเคครับตาลุงเสร็จแล้วตาลุงเจ้าแฮมมอน ต่อมาก็เป็นตัวเด่นของเราครับตัวเด่นของเรา Indominus Rex หรือ Berserker Rex ครับอือหือ เอาออกกัน โอ้โหตัวหนักเหมือนกันนะเนี่ย Berserker Rex มันก็จะมีซองพลาสติกให้เหมือนกันครับ ห่อไว้ห่อตัวไว้ โหสุดยอดมาก ชอบมาก ให้ดูโดยรวมก่อนครับ Berserker Rex ครับ ศูนย์ถ่วงดีมากครับ ถ่วงดีมาก ไม่ล้มเลย จริงมันมีแขนอันนี้จะนิ้วครับนิ้วเขาจะดามไว้แต่ว่า มันก็น้ำหนักมันถ่วงไปด้านหลังนะตรงช่วงขา ถ้าไม่มีนิ้วก็น่าจะอยู่นะ แต่สวยมากครับ ตอนแรกคิดว่ามันจะค้ำกว่านี้นะ ที่ดูท่านท่านอื่นรีวิวมา ผมว่าสีนี้สวยเลย มันเป็นสีเหมือนธรรมชาติมากอะ ให้ดูริ้วรอยกัน ซูมซูมเข้าไป ให้ดู detail detail ให้ detail หน้าครับ ดูแบบตาครับแบบตา อือหือ มาอีกฝั่งหนึ่งครับ หน้าตรง ตัวนี้ก็จะมีความพิเศษก็คืออ้าปากได้แล้วหางดัดได้เดี๋ยวอ้าปากให้ดู ปากสวยมากครับทำออกมาได้ดีเลย ลิ้นมีการเคลือบเงาครับ เคลือบมัน ตรงผิวด้านผิวทั้งตัวมันจะเป็นด้านๆนะครับ ก็จะมีสองจุดที่ เคลือบเงามาเดี๋ยวดูดูเล็บก่อน เล็บไม่ได้เคลือบ จะมีฟันครับ ฟัน นี่ครับ ช่วงฟัน ช่วงกระพุ้งแก้มตรงนี้ แล้วก็ลิ้น แล้วก็ตาที่เคลือบเงามาครับ เคลือบมัน เคลือบมัน ให้อารมณ์เหมือนแบบมีความชุ่มชื้นนะครับ ปากอาได้ประมาณนี้ครับ สูงสุดแล้ว โอ้เล็บคมเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่เล็บฟันฟันพูดผิดขออภัยด้วย ฟันคมเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยสวยผมว่าค่ายนี้ เพิ่งเล่นครับ ค่ายนี้ไม่ไม่เคยซื้อเลย นี่ตัวแรกเลย โดนใจมากครับ ดูดีเทล เห็นท่านอื่น มีปากเบี้ยวแต่ตัวนี้โอ้โห perfect ครับ ไม่เบี้ยวเท่าไหร่นะ ปากปกติเลยเนี่ย ไม่เท่าไหร่ สุดยอด ดูอีกฝั่งนะ ปาก นี่อาสุดก็ประมาณนี้ detail ครับ เห็นเขาบ่นกันเรื่อง จุดข้อต่อครับ จะมีตะเข็บ จะเห็นเป็นรอยข้อต่อ ก็ มันก็เห็นนะครับ แต่ถ้าเกิดวางไว้อะ มัน เราจะไม่ ซีเรียสกับมันเลย เพราะ detail อื่นมันกลบหมดแล้วอะ เนี่ย พวก detail ผิวหนังอะไรมันกลบไปอะ ไอ้จุดเนี่ยเราจะ ลืมไปเลยอะ พวกตะเข็บอะไรเนี่ย เนี่ยมันจะมีตรงช่วงคอ ช่วงแขน ช่วงหัวเข่าเนี่ย ช่วงตรงนี้ ช่วงหาง ช่วงหาง เราก็ ให้อภัยได้นะ ถือว่า ยอด เดี๋ยวดูเล็บมือครับ เล็บมือ เล็บ เล็บ เล็บมีการปัดสีไม่ใช่ดำอย่างเดียวนะ ปัดเทา ปัดเทาด้วย ให้ดูแบบ ไปขูดอะไรมาแบบเก่าๆ มี damage หน่อย มีปัดสีเทาเข้ามาด้วยนะ น่าจะเป็นไดบัต เล็บเท้าครับ ดูเกล็ด เกล็ดช่วงนิ้ว สวยมาก สวยมากครับ เห็น เห็นทั้งเพจที่ผมแชร์มาครับชอบไอ้ตรง ผิวหนังตรงนี้ครับที่จะดู เหมือนขายืดยืดไปด้านหลังฮะแล้วผิวหนังแบบยืดตาม แบบมันตึงอ่ะ ก็ใช้ได้นะผมว่าสวยเลย อารมณ์เหมือนผิวพวกสัตว์เลื้อยคลานอย่าง จระเข้หรือตัวเฮล <laughs> ตัวเงินตัวทองอะไรเงี้ยตัวตู่อะไรเงี้ยเนี่ยใช่เลยเนี่ย ผมว่าสีมันก็คล้ายนะ แล้วดูเกล็ดผิวหนัง ดูหนามด้านดูด้านหลังมั้ง นี่ด้านหัวครับ ถือว่าสวยมากนะครับ ยอดมาก ด้านหลัง ช่วงหางครับ หางนี่สามารถดัดได้นะฮะ ตัวเนื้อเนื้อพัสดุทั้งตัวมันจะเป็นเหมือน พี วี ซี แข็งคล้ายๆพวก ทั่วไปอ่ะพวกปาโป้พวก รีบออะไรเงี้ย หางนี่ แต่รีบอผมเห็นเขาว่าหางตัวนี้เหมือน วานเลวานิลาไออะไรเนี่ยไอตัววีเล็กนะฮะ ไดโนเสาร์จากเรื่องคิงคอง ผมแต่ผมยังไม่ได้ยังไม่ได้จับตัวนั้นเลยยังไม่ได้ ก็เลยยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง แต่ก็ ก็ไม่ถือว่านิ่มมากนะ นี่หางส่วนปลายไม่ได้ฝังลวดเขาจะฝังลวดมาให้นะสามารถ ดัดหางได้ นี่ดัดประมาณนี้ ซูมออกก่อน ทางนี้ ได้ทางนี้ หางมาทางนี้สวย นี่เหมือนกำลังเดิน นี่นี่นี่ เออหางดัดไปทางนั้นสวย แต่ผม เสียเสียวอย่างเดียวคือผมไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดนานๆไปอ่ะ ถ้าเราดัดหางค้างไว้อย่างเงี้ย ไอ้ตรง ไอ้ตรงปลายพวกเนี้ย มันจะแตกหรือเปล่า เนี่ย เหมือนพวกยางอ่ะเคยเห็นไหม แบบลวดอยู่ข้างในแล้วมียางแล้วเวลาดัดค้างไว้มันจะแตกปีนานเหมือนในตัว T-Rex ของค่าย Hasbro อ่ะ ที่เคยทำไปในภาค Jurassic World อ่ะภาคแรกอ่ะมันจะมีช่วงคอที่เป็นยางอ่ะช่วงช่วงหางอ่ะ อันนั้นน่ะเห็นหลายคนที่มีอ่ะแบบเก็บมานานแล้วอ่ะมันจะแตก ขนาดอันนั้นไม่มีลวดนะ แต่ถ้าเกิดวัสดุดีก็ดีไปฮะ แต่สวยนะตัวนี้ สุดยอดมาก โอเคครับโดยรวมประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเอา T-Rex ของค่ายปาโป้มาสเกลเดียวกันนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะใหญ่จะเล็กกว่ากันหรือเปล่า เดี๋ยวจะมาให้เทียบให้ดูครับนี่ T-Rex ปาโป้ นี่โอ้โหเฮ้ยผมว่า วางคู่กันสวยเลยอ่ะ เพราะไอ้ตัวนี้มันจะใหญ่กว่า T-Rex หน่อยนึงนะในหนังอ่ะ เฮ้ยสวยสวย นี่นี่แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันก้มอยู่ไง แต่ถ้าสเกลตัวมัน มันเล่นกันได้เลย ตัวนี้มันก้มอยู่แต่ตัวถ้าวัดจากตัวจริงมันจะยาวกว่า T-Rex นะ แต่มันก้มอยู่ นี่ถ้าเป็นท่านี้นี่กำลังสู้กันได้เลยเนี่ย ดัดหางหน่อย นี่เป็นฉาก ตอนจบ Jurassic World ครับ <laughs> สวยมากครับสวยมากตัวนี้ใช้ได้เลย เดี๋ยวลองเอา นี่ท็อปเปอร์แก้วน้ำโรงหนังครับบลูบลูบลูนี่ <laughs> บลู สุดยอด ต้องเป็นท่านี้ สุดยอดครับ สเกลเล่นได้ด้วยกันได้ครับเดี๋ยวจอห์นแฮมมอนด์ นี่จอห์นแฮมมอนด์ยืนได้ครับยืนได้ด้วยตัวเอง ยืนได้ด้วยลำแข้งนะ นี่จอห์นแฮมมอนด์ สเกลตามหนังเลยครับนี่คน ใช้ได้เลย อ่าลืมมีมีอีก อินโดแรปเตอร์เป็นท็อปเปอร์ในหนังเหมือนกัน แต่นี้ผมตัดตัดจนจนฐานมันออกไปแล้วแต่บูยังไม่ได้ตัด ได้เลยครับ นี่โดยรวมก็จะประมาณนี้ เก็บออกก่อน เดี๋ยวลองเทียบกับ Indominus Rex งานจีนหน่อยครับ อันนี้ผม repaint ไว้ตัวนี้ สเกลใหญ่กว่ามากเลย อันนี้งานจีนจะเป็นตัวก๊อปนะฮะ ก๊อปจากไอตัวที่มันแถมมาจาก box set Blu-ray ในหนัง Jurassic World ภาคแรก โอ้โหเรื่องครับ ดู detail แต่งานก๊อปก็เล่นได้นะฮะ แบบตั้งเนียนๆ สวยครับตัวนี้ ไอเล็กไอเล็ก โอเคครับ เดี๋ยวลองเทียบอีกสองตัวฮะ สไปโนซอรัสของค่ายปาโป้ครับ ตัวนี้เป็นของค่ายปาโป้นะ แต่ว่า repaint มา อันนี้เป็น ให้ช่าง repaint ช่างนี้ก็เจต้าของเรานี่เอง ใครไม่รู้จักก็เดี๋ยวขึ้น ขึ้นเฟซเขาให้ครับ งานเขาดีมากฮะ งานเขาดีอยู่ อันนี้เป็นช่วงแรกๆมั้งที่เขาเริ่มฝึกใหม่ๆ แต่งานก็สวยแล้วนะ เริ่มฝึกใหม่ๆ นี่สไปโนซอรัส สเกลก็ใกล้ก็ใหญ่กว่าสไปโนหน่อยนะ แต่ก็ตามหนังแหละ สไปโนซอรัสมันตัวเล็กกว่าหน่อย นี่ กำลังกัดกันอ่ะ สไปโนซอรัสเสร็จก็เป็นเวโรซีแรปเตอร์บาโปอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ตัวนี้ จะตัวใหญ่หน่อยนะ มันจะไม่ใช่กับสเกลหนึ่งต่อสามห้า แต่ว่ามันก็ เป็นของปาโปนั่นแหละ นี่นี่ สวยมากครับ โอเค ก็คงขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ได้ หรือกดติดตาม Subscribe ช่องเราใน YouTube ช่องเล่นใหญ่เลย Channel นะครับ เพจ Facebook ก็มีนะครับ เพจเล่นใหญ่เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ